สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องข่อยสุภูสุขของผมพอกับผมบ่อ่ำ พงศธร พันหล้อกับผมมา เรอบไส้กรอกนะครับ อบไส้กรอกไว้ถึงเช้านี้ค่ายากพี่น้อง เมียน ขอกข้วยของหยังแล้วก็ ไปตึกแหเอาปลาขึ้นจากหนองซอยเพิ่นซอยตา เพราะว่าน้ำมันขุ่นแห้งครับ ปลามันนอกน้ำมาพี่น้อง โอ้ กินข้าวมื้อเช้านี้ก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งดอกพี่น้อง กินแล้วก็ ขึ้นขี้มัน ซอยไปเฒ่า โอ้ยมันติดมือดีเนาะ ติดมือดีหลายเว้ย ไส้กรอกแซ่บอยู่พี่น้อง กินประจำเจ้านี่คันทอด ยำขังแห้งไปพี่น้องมันถึกแท้ มันแตกทั้งนอกทั้งใน บ่หมดดอกพี่น้องผู้เดียวไส้กรอกสิบ สิบขอ ขึ้นขี้มันใกล้สิแล้วแล้วบัดนี้เลย พักเอาแห้งพี่น้อง พักเมื่อยพักเบรก พักเบรกเอาแห้ง <laughs> เป็นส้มเนื้อเด้อพี่น้องไส้กรอกเนื้อ ตอนแรกว่าสิทอด เขาเลยอบออกมา อบหม้ออบลมร้อน จั่งซี้กินประจำนี่พี่น้อง แต่สมัยเรียน เด็กน้อยผู้เฒ่าซื้อมาสู่กิน คือผู้เฒ่าซื้อมาให้กินก่อนไปโรงเรียนทอดมาทอดให้กินก่อนไปโรงเรียน อืม อืม <coughs> ยำถึกจั่งนี้บ่พี่น้อง ก้นก็ฮ้อนกล้วยก็ฮ้อนล่ะพี่น้องเอ้ย มาดีเศร้าหุ่มยกกอกกล้วยพี่ละ เห็นคนย่างมาก็ลุกปะง่องปะแงงขึ้น มันแดดฮ้อนเอาคักซะ เมื่อวานนี้มีตกมาพอขี้ดินลายน่ะฝน เพราะว่าฮ้องอยู่ทางไหนบุฟ้าก็ได้ หญ้าก็แห้งตายหมดแล้วล่ะ ตัว ไก่ก็พอได้สนน้ำขอบกล้วยนี่พี่น้อง อืมพี่น้อง หินไหม ไม่ น้ำหยังเขาคือยังบ่มี หินหลายพอปานใด อืม พี่น้อง มันฮ้อนมันเอาอะไรกินข้าวบ่แซ่บพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้ ขึ้นขี้มันซอยเพิ่นเมื่อยพี่น้อง นั่งพักเอาแรงเลยโอ้หาข้าวมากิน คือสิมีแรงจักหน่อยพี่น้อง อืม เพิ่งเก็บปากพี่น้องกินบ่ได้บ่หลาย เอาครับพี่น้อง อบไส้กรอกแซ่บๆพี่น้องผมหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ผมมันไปสี่ทอน นะครับพี่น้องผมกินมาหมดลงผู้เดียวมันหลายนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมบ่าวเพื่อนผู้ลอยหอดหมื่นสับไว้ด้วยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับ แซ่บๆเพื่อเก่าแล้วครับพี่น้อง